สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ วันนี้เดี๋ยว น้องพิงจะพาน้องพลอยไปมัดที่โรงช้างนะคะ แล้วก็ไปกินน้ำ ลืมของดิบ
น้องพลอยจะไปโรงช้าง
ลองมองไม่ยัง
ดีใจจังเลย ร้อน เก็บมาแล้วทุกคน
บน
โอ้โห
แน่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 เออ
โอ้ย
ไอ้บอ
เมื่อกี้ยังสวยเลย
เก็บเสือเก็บมาเก็บ
ป้านี่มันยังซ้ำหรือว่าอาวัดีเลย
เก็บ บน ปิดแล้วบอก
ยังยันช่าง
Aku drop mana? Turun. Turun. Mana? Nai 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 so ko nai. Mana patu? Nah, pecah. Coba dia kana. Betul.
รองเท้านึงเด้อ
ว้าว
นี่นะคะแล้วก็ถึงที่มัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มัดเรียบร้อยแล้วอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องพี่ขอตัวไปเก็บขี้ช้างก่อนนะคะ เดี๋ยว จะไปถ่ายน้องอลินแล้วก็น้องทุนหัวให้ดูนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะทุกคน บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะพามาดูน้องอลินกับน้องทุนหัวนะครับ นี่มาถึงก็สวัสดี FC เหรอ ดูดูดู ดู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  นี่เนี่ย ไง น้องอารินไหนตุนหัวไม่เล่นด้วยอ่ะ ตุนหัวไปทำอะไรน่ะ โอ้ตุนหัวเล่นไม้ ดูสิตุนหัวเล่นไม้ น้องอาริน อาริน มาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จับไม้บ้าง ป๋า สุดเดือนเดือนนะครับ พี่พิงกอดที่ช้างอยู่นะครับก็เลยไม่ได้มาถ่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะปีนขึ้นมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้ากาหลังด้วยดูดู เลย ดูสิดึงเต็มหน้าเลยครับ ดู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 เขาทำ ดูฟันหน่อยให้ดูโอ้ดูเขานั่ง ดูเขานั่ง ดูเขานั่ง ดูน้องมั่ง ไปละไปไหนอีกครับผม ตุนหัวทำไมเล่นน้ำอลินไม่เล่นเลยอลินเหม็น ตุนหัวดู ตุนหัวสะอาดตลอดเลยดูตุนหัวเล่นไม้ไม่หยุดมาแล้วมาแล้ว เล่นน้ำอาริน ตุนหัวไม่มาตุนหัวงอน งอนอารินงอนพี่อารินหนักมาก
มาแล้วนะคะทุกคน ดูนางยืนค่ะ <laughs> นางจูจีกันค่ะทุกคน มืดไหมคะ มันแสงมันอยู่ทางนู้นนะคะ ทุกคนเขาทำอะไรกันนะเขาไม่มาหาเราเลย เขาไม่มาหาเราเลยค่ะทุกคน เฮ้ยคุณหนูทำอะไรอะ เฮ้ยนางทำอะไรกันอะ เฮ้ยเฮ้ย เตะด้วย นางไม่มาค่ะทุกคนนางไม่เห็นเรา ฮัลโหลอลินอลิน เอ้ย <laughs> ไม่มาเลยอ่ะทุนหัวมาแล้วค่ะ ทุนหัว ทุนหัว เอ้า เอ้า มาค่ะอุ้ยห่างทุนหัวสะบัดอลินไปแล้วอลิน หนู หนู มาแล้วนางมาแล้ว โอ้ยเจ็บ เล่นนางเล่นแรงไม่นางเต้นเบาไม่เป็นโอ้ยเจ็บ พี่ทำอะไรอ่ะอลินอลินอลินเอ็นดูทุนหัวเหรออุ้ยดูเขากอดเอ้ย เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ อือหือ อิ่ม โซกุระชอบเล่นดินขอดินอือหือ
ใช่แล้ว
มาแล้ว
สวัสดีครับ
นะสวัสดียังไม่เห็นกล้องเลย
สวัสดีครับ
<laughs> พี่มาน่ะอลินอยากเล่นด้วยแล้วนะ
Tuh. Gimana ya? Ketik galang katanya gitu.
พี่ปาไปโลเซลสาย
Nah, ini
ปลอนโลเซลสังคลังเลย ไปกินน้ำก่อนค่ะ กินน้ำกันค่ะเดี๋ยวมาค่ะ เอาวะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย